อันนี้ลงทุนไปเยอะขนาดไหนครับเพราะมันเป็นความชอบของเราแหละรู้ว่าใครจะรู้ว่าพี่อั้มก็ออกกำลังกายค่อนข้างจะหนักเหมือนกัน
คือก็เรียกว่าเป็นการทุ่มเท แล้วก็ทุ่มทุนแล้วกันนะครับเพราะจริงๆอย่างที่บอกว่าเราทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสุขภาพมาเนี่ยก็จริงๆทำมานานมากแล้วก็ศึกษาด้วยตัวเองมาประมาณ20กว่าปีแล้ว
ครับ
ซึ่งในวันนี้เองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำอมฤตที่เราทำเองก็ตามหรือโปรตีนที่เรากำลังจะมีในวันนี้อาทิตย์โปรตีนแพนเองก็ตามก็ต้องบอกว่าเราใช้ประสบการณ์ในวงการบันเทิงทั้งหมดที่เราเคยดูแลสุขภาพมาหลายคนคือถามว่าพี่อั้มทานอะไรพี่อั้มดูแลตัวเองแบบไหนเราก็เลยมองมันคือเกิดงานในวันนี้ขึ้นมาครับ
อืมแล้วการเอาน้องเทนนิสมาหลายๆคนก็แบบโอ้ดีใจเพราะว่าเห็นภาพที่เขาไอ้นี่ก็มีการทงการทายอะไรอย่างเงี้ยเราก็ดึงมาเป็นที่แรกถือว่าเป็นการทุ่มทุนแบบค่อนข้างจะหนักเลยสำหรับธุรกิจตัวนี้ของเรา
ใช่ครับ ถ้าถามว่าทุ่มทุนไหมก็ทุ่มทุนเยอะแต่ว่าถามว่าหนักไหมเรารู้สึกว่าเราดีใจ เพราะว่าตั้งแต่ก่อนที่น้องจะไปเราติดตามตลอดนะครับแล้วก็รู้สึกว่าน้องเขามีความมุ่งมั่นแล้วเรารู้สึกเราเข้าใจความเป็นนักกีฬาเพราะว่าที่เห็นเบื้องหน้าที่แข็งแรงแต่คุณอาจจะไม่รู้ว่าเขาต้องผ่านอะไรบ้างใช่ไหมครับแล้ววันหนึ่งที่เขาต้องทุ่มเทจนเขาได้เป็นนักกีฬาประวัติศาสตร์ของประเทศไทยเราอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าคือเราดีใจเราอยากมีส่วนร่วมในการสนับสนุนน้องๆและผมก็เชื่อว่าน้องเองก็กลับมาเนี่ยก็มีผู้ให้การสนับสนุนเยอะแยะมากมายเรารู้สึกว่าเราอยากได้เจอน้องอยากได้พบกับน้องใช่ไหมครับแล้วก็ได้มีโอกาสคุยสิ่งหนึ่งที่เราดีใจทางทีมอาทิตย์เองก็คือว่า
ครับ
น้องก็บอกว่าน้องได้ลองแล้วน้องชอบ แล้วน้องก็ ไว้ใจแล้วน้องก็ศรัทธาในสิ่งที่ทีมเราตั้งใจทำสิ่งที่สำคัญอีกอย่างคือน้องเจอเราเมื่อ 20 ปีที่แล้ว นะครับน้องบอกว่าเดี๋ยวน้องจะไปค้นคว้าหารูปใน Facebook นิดนึงว่าเมื่ออายุ 7 ขวบน้องถ่ายกับพี่เนี่ยเป็นยังไงครับ
เออครับแล้วส่วนพี่อั้มเองคาดหวังกับธุรกิจตัวนี้ขนาดไหนครับ
จริงๆก็ตั้งใจเลยแหละครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าในตัวอาทิตย์เองเนี่ย รวมถึงอาทิตย์โปรตีแพนเนี่ยเราตั้งใจที่จะ เป็นการขายในระดับ global หรือในระดับโลกเราก็มีการวางแผนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของต่างประเทศเองก็ตามหรือช่องทางการขายที่จะสามารถขายให้ถึงกับ ในที่ต่างๆได้มากมายในทุกช่องทางเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ต้องบอกว่าด้วยความที่เราตั้งใจว่าเราอยากให้เป็นโปรตีนสำหรับมือโปรใช่ไหมครับแล้วเราได้มือโปรอย่างน้องเทนนิสเนี่ยมาร่วมงานเป็นการ X กันเป็นการ confirm คุณภาพสิ่งที่เราทำเรารู้สึกว่ามันก็น่าจะไปถึงเป้าหมายได้อย่างที่เราตั้งใจครับ
อย่างหลายคนมองว่าตอนนี้พี่อั้มก็คือมาลงธุรกิจเพื่อสุขภาพ
ใช่ครับ
กับธุรกิจที่แบบว่า อะไรนะเครื่องรางอะไรอย่างเงี้ยหลายคนเลยมองว่าเราวงการบันเทิงเรายังไง
จริงๆพี่ต้องบอกว่ามันก็คืองานบันเทิงชนิดหนึ่งอย่างเช่นวันนี้เรามาถ่ายทำเนี่ยเราก็ใช้การสื่อสารคือพี่ยังสื่อสารด้วยคอนเทนต์อยู่ ไม่ว่าจะเป็นที่เห็นในสื่อ Facebook เองก็ตามแต่เราสื่อสารด้วยคอนเทนต์ที่มันเป็น real สิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆเราไม่ได้มีการเซตใดๆขึ้นมาใช่ไหมพี่มีหน้าที่ถ่ายทอดเรื่องราวอย่างเช่นเรื่องของสุขภาพพี่ก็ถ่ายทอดจากประสบการณ์พี่เดินทางไปไหนพี่ไปเจอเกษตรกรพี่ไป มีวิธีคิดอย่างไรและรวมถึงวันนี้เองก็ตามอย่างงานวันนี้ที่เราเป็นการถ่าย photo shoot นะ น้องก็รู้สึกสนุกเราก็ใช้ไอเดียทางด้านการ งานบันเทิงอ่ะมาปรับเปลี่ยนน้องให้น้องสนุกไปด้วยมันไม่ได้เป็นการแบบเอ๊ะฉันจะมาพูดถึงสินค้าไม่ใช่ประมาณนั้นครับ
แชร์ แล้วงานแสดงนะครับที่แฟนๆคิดถึงเพราะพี่อั้มก็ห่างหายจากหน้าจอไปค่อนข้างที่จะหลายปีอยู่อะไรอย่างเงี้ยมันจะมี
กี่ปีแล้วพี่อ้ำ
จริงๆงานแสดงเนี่ยน่าจะประมาณสัก5-6ปีก็ได้แต่จริงๆแล้วก็ไม่ได้ออกแค่ไม่ได้ออกหน้าจอทีวีแต่
โอ้
ไม่ได้ละคร
ก็คือยังอยู่หน้ากล้องอยู่ตลอดไม่ว่าจะเป็นการทำคอนเทนต์เองก็ตามการถ่ายแฟชั่นชูตแต่เร็วๆเนี้ยอีกไม่กี่อาทิตย์เนี่ยพี่ก็จะมีการเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่จะได้เรียกว่าออกในสู่รายการที่เป็น
อืม
รายการจะเรียกว่าเป็นเรียลิตี้ก็ว่าได้ประมาณนั้นครับ
อ๋อก็คือหวนรับพวกเข้ามาเหยียบในบันเทิงมากขึ้นเหรอครับ
ใช่ก็จริงๆมันก็เป็นรายการที่เราจะนำประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องการทำเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์การเป็นผู้บริหาร
อ๋อแชร์ไอเดีย
รวมกับความเป็น entertainment ซึ่งจริงๆพี่ต้องบอกว่าเราไม่ได้ทิ้ง entertainment เรายังเป็น entertainment บวก healthy อยู่ นะครับ
มีแฟนๆเรียกร้องเยอะไหมครับอยากเห็นผลงานการแสดงของพี่อั้มเพราะว่าเห็นพี่อั้มก็เนาะแบบว่าหลายๆคนพอผลงานเก่าๆมันมีออกมา rerun อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีความคิดถึงหรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ จริงๆก็มีเรียกร้องเยอะหลายคนถามว่าเมื่อไหร่เล่นละครแล้วก็บางทีเราดู ละครเราก็อยากเล่นนะก็คิดถึงการถ่ายทำละครแต่ต้องบอกว่าการที่เราจะทำ ซีรีส์เนี่ยจริงๆมีซีรีส์ที่ทำอยู่ในใจอยู่
อ่า
เรื่องหนึ่งแล้วก็พยายามทำคิดมาประมาณสัก3ปีแล้วสิ่งที่เห็นข่าวว่าพี่ทำเกี่ยวกับเครื่องรางเกี่ยวกับเหรียญกับพี่ป๋องเนี่ยก็เป็นจุดหนึ่งที่พี่กำลังจะไปทำเพื่อถึงซีรีส์นั้นนะครับ
อืมแต่ว่าก็มี
แต่อย่างพอละครมันมา rerun อย่างเงี้ยหลายคนสิ่งที่บอกว่าสิ่งที่พี่อ้ำไม่เปลี่ยนเลยคือหน้า 20 ปีที่แล้วผ่านไป20 ปีก็หน้าเหมือนเดิม
ก็จะเรียกว่าคือจริงๆเราอาจจะกินข้าวคลุกฟอร์มาลีนก็ว่าได้
อ๋ออันนี้เหรอ
ใช่ใช่มันเป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งของสุขภาพ
คุกอย่างนี้ จริงๆก็ดีใจไหมเวลาคนทักว่า
คือจริงๆพี่ต้องบอกอย่างนี้ว่าสิ่งหนึ่งที่เราทำให้เห็นนะ การที่เราดูแลสุขภาพอ่ะ
อุ๊ยเซ็กซี่มาก
การที่เราเลือกอาหารทานการที่เราออกกำลังกายเนี่ยมันสามารถทำให้เห็นได้จริงๆแต่พี่ไม่ได้บอกว่าแค่แบบไม่กี่วันเนี่ย20-30 ปีที่ผ่านมาเนี่ยทุกคนเห็นได้ว่าเฮ้ยถ้าเกิดคุณทำคุณก็ได้ในสิ่งนั้นเพราะฉะนั้นการที่แบบเราอาจจะยังดูใกล้เคียง กับวัยที่สมัยเด็กๆแต่วันหนึ่งมันก็จะมีเปลี่ยนไปนั่นแหละเพียงแต่เราสามารถชะลอเขาได้หรือบางทีพี่ก็ต้องบอกว่า ถ้าเรื่องของผิวเองก็ตามมันย้อนวัยได้นะ10 ปีที่แล้วผิวเราก็ไม่ได้เป็นแบบนี้เพื่อให้ทุกคนเพื่ออยากจะบอกทุกคนว่าทุกคนสามารถทำได้มันเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ครับ
ครับเขินไหมครับ
อย่างร่างทองเราก็มาก่อนการเขาเพิ่งมากันตอนนี้เรามาตั้งนานแล้วร่างเรา
เออ
เออใช่ครับก็จริงๆก็เรารู้สึกเดี๋ยวนี้เวลาคนเปลี่ยนแปลงอะไรรู้สึกดีใจนะรู้สึกเออเขาทำแล้วเรายินดีกับเขาในทุกๆเรื่องแล้วเราก็เชื่อว่านักเนี่ยทีมข่าวนักข่าวทุกคนเนี่ยก็สามารถมีร่างทองได้
ไม่ได้แล้วไปแล้ว
อาทิตย์พร้อมสนับสนุนทีมนักข่าวด้วยทุกคนให้มีร่างทองนะครับนะแค่เขียนเรื่องราวมา
จริงๆจริงๆมันยากไหม กับการที่มันจะต้องดูแลตัวเองมาด้วยระยะเวลาที่ยาวนาน
พี่บอกอย่างนี้นะ การที่ดูแลตัวเองให้ดูดีนะหรือดูย้อนวัยเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่ง แต่ส่วนหนึ่งถ้าคุณทำได้คุณจะลดอาการเจ็บป่วยลงเพราะจริงๆต้องบอกว่าเวลาพี่ทำสุขภาพเนี่ยพี่ก็จะมีโครงการหนึ่งชื่อโครงการอาทิตย์สโรคยาเราก็จะเดินทางไปพบเจอคนที่มีปัญหาทางด้านสุขภาพตามที่ต่างๆและสิ่งหนึ่งที่เราเจอรู้ไหม คนที่เวลาปลายทางเขาไม่สบายอ่ะมันทุกข์ยากมาก เงินก็ต้องใช้ในการรักษา ทานอาหารที่ทานยาเนี่ยเป็นเม็ดๆแล้วก็ปัญหาที่ทุกคนที่เราเจอบ่อยคือเรื่องของน้ำตาลเกิน เรารู้สึกว่าคือการที่ดูแลให้คุณไม่เจ็บไม่ป่วยให้คุณสามารถ เดินเหินได้เอง มันเป็นอันดับต้นๆผิวพรรณการที่มันดูอ่อนกว่าวัยเนี่ยมันจะตามมาในทีหลังครับ
เวลาคนชมว่าร่างทองหล่ออมตะสตาร์ฟทิ้งไว้อะไรเงี้ยความรู้สึกพี่อ้ำยังเขินอยู่ไหมครับหรือว่าคุ้นชินแล้ว
อืม
ก็จริงๆมันก็เขินอยู่แหละครับ
อืม
<laughs> มันก็เขินอยู่แหละแต่จริงๆก็ต้องบอกว่ามันก็เราเองเราแค่ก้มหน้าก้มตาออกกำลังกายดูแลของเราไปวันหนึ่งพอเราไปย้อนดู ผ่านไป3 ปี 5 ปีมันก็แค่จะรู้สึกได้เองประมาณนั้นครับ
พี่อ้ำรู้สึกไงพอเรามีร่างทองเสร็จหลายคนก็บอกว่าต้องติดต่อคุณต้นหอมเพื่อไป test ระบบกับคุณต้นหอม
ใช่
อ๋อ test ระบบด้วยอ๋อ
ใช่เพราะว่าเป็นแบบเออกี่ดื่มกี่ drink อะไรเงี้ยคุณต้นหอม
เขามี
อ๋อวัดกันที่
เป็นที่แบบ
ไหมอะ
ดื่มวัดกันที่ drink
ใช่เขาว่าจะ test ระบบกันตรงที่คุณต้นหอมรู้สึกยังไงบ้างเรามีความตื่นเต้นมาถ้าคุณต้นหอมก็ติดต่อมาตอนนี้คุณอาร์ตล่าสุดได้รับดิวแล้ว
อ๋อ แต่ตอนนี้ต้นหอมต้องมากินโปรตีนพี่ก่อนนะ
เอ
อ้าวทำไมเขาก็
อ่า
อ
สวยขึ้นนะนะ
ไม่เพราะโปรตีนพี่ดีทุกหยด
อ้าว
ฝากบอกต้นหอมด้วย
แต่ว่าถ้าเกิดเขาติดต่อมาจริงๆพี่นัทจะ
เออ
ดีทุกอย่าง
อนุญาตไหมครับ
อันนี้ต้องไปคุยพี่นัทเองนะครับ
เออ
เราหัวเราะเยอะเกินไปนะเนี่ยโปรตีนพี่ดีทุกหยดเนี่ย
มันผสมน้ำผสมน้ำ
คิดไปไกลนะ ใช่ผสมน้ำ
อ่า จริงๆถ้าคุณต้นหอมติดต่อมาอยากให้ไป test ระบบเรารู้สึกยังไงบ้าง
กูขายไม่ได้กูขายไม่ได้เออ
เราโอเค
ทำไมอ่ะ
ได้
ฮะ
เดี๋ยวพวกหนูซื้อกันเนี่ย
ก็เขา ตายแล้ว
พวกหนูซื้อกัน
มันยังไงถ้าไปขำๆสนุกสนุกพี่อ้ำสนใจไหม
ไปใจ
ก็ไม่เคยคิดนะครับยังไม่เคยคิดขนาดนั้น
เพราะว่าช่วงนี้แบบ
อาจจะต้องลองคิดดูอีกทีหนึ่ง
เขารันวงการเขาเอาพระองค์พระเอกไปเกือบจะหมดแล้วพี่อ้ำพี่อ้ำต้องโดนแล้วแหละ
จะหมดวงการแล้วใช่ไหมเหลือพี่ไปสักคนหนึ่งแล้วกันนะเออ
เออ ขอคิดไว้ก่อน
พี่ส่วนใหญ่พี่จะเข้าวัดเอออะไรเงี้ยเข้าบาร์เข้าวัดถนัด
อ่า อะไรก็จะไม่ได้เดี๋ยวเนาะ
ใช่
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่อ้ำที่เกิด